ขวาซ้าย
โดนสองนัด
เสียง อยู่ไกลๆ
น็อก
ต้นไม้ที่ลุง mark ไง
ระวังมันยัดมาอีก
เห็นต้นไม้ที่มุงที่ลุง mark ว่าเฮ้ยมันโยนมาพลอยพลอย
มันมาอีกแล้วระเบิด
ลุงเชื่อไอ้หมอน
จ้าเอ๋
ลุงเชื่อไอ้หมอน
เออ
อุ้ยโมซิหลายก็บอกเลยว่ะ
ที่ที่อยู่
อ้าวน็อก สกาเป็นยอดเป็นยอดเอ้ยเป็นญาติกับสกา
ปั่นจักรยานไปยังได้เลย
เห็นเขาบอกสนุกมากเลย
ไม่มีจักรยานเนี่ย
โอ้ยสี่คน แปดคน สิบสองคน
โอ้ลงไปแล้วแหละ ข้างหลังเราอีกตี้หนึ่ง
เฮ้ยที่เดิมเหรอ
เออว่ะ
อัดคลิปเลยดีกว่าถ้าที่เดิมเงี้ย
ข้างหลังเราอีกตี้หนึ่ง
อุ้ยเราไปเราไปนู่นดีกว่ามั้ง
ไปไหนอ่ะ
เราไปทางนู้นดีกว่าลุง
Watch out!
ไม่ทันได้เล่นเลยเนี่ย
โอ้มันเอาเลยว่ะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันตัดหน้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ลงตัดหน้าได้ไงเนี่ย
อ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ย
ปึ๊บ ปึ๊บ ขึ้น
เดี๋ยวเอาปืนไปช่วยแต่เอสเคแล้วแต่ปืนเมื่อกี้แล้ว
ขวาขวา
เฮ้ยไม่น็อกเหรอ
ลุงข้างหลังออกตัวนึง
น็อกน็อกเวอร์อ่ะมันใส่กรอบป่ะขอสองป่ะ
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
ลองเปิดดู
หายหนึ่งคน หายไปไหนนะ
เอ้ยตรงหลังลุง ตรงนี้
Marked a location.
ไอ้ยา
คนปะวะคนนะเนี่ย
มีแต่ลูกซอง
โอ้ยิงติดรั้วทุกนัด
ไม่ลุงรวยจังวะ
รวยได้สองกระบอกไงอู้ปืนเพียบเลยว่ะ เอส เค เอส ก็มี ใครเอาปากกามา
อุ้ยขอหน่อยมีกระสุนป่ะลุง
อยู่ในศพเนี้ย อ่ะมีมีลุงจะใช้ไอ้นี่อ่ะ จะใช้เบเบลลี่
โอ้ยโอ้ยโอ้โหบทป้ายยิงมา
ใครยิงจ่าลงตีว่าเลือดกระจาย
ตายเลย เอ้ยมีอีกคนนึง
เนี่ยตีนี้ป่ะ
บอทบอทเดี๋ยวยิงบอทเอาปืนก่อน เฮ้ย มานี่จะบอท
เนี่ยลุงไบเซนแล้วก็โมซิน
ไม่เอาใครเอายาบอกได้นะ
Okay.
ยาตัวเอตรงมีสี่อัน
โอ้ยขออันหนึ่ง
เอาเลยจ้ะ ระวังโดนยิง มันโดดลงมาตรง
Watch out!
โอ้ยไม่โดน
นั่นไงล้มอยู่เนี่ย
อุ้ย
เมื่อกี้วิ่งอยู่ตรงเนี้ย
มีมี holo หรือ red dot เหลือปะลุง
ไม่มีอ่ะไม่มีอะไรเลย no scope
เอ ไม่นะ
นู่นบนบนตึกเห็นไหมน่ะ
ไกลยิงยากจัด ขวาซ้าย
โดนสองนัดนัดหนึ่ง
โอ้ซ้ำไม่โดนน็อกน็อก
น็อกปะ เฮ้ยเราตึกดีกว่าไหมอย่างเงี้ย
อืมวิ่งเข้าไม่ได้ต้องเข้าขวา
ทำไมเราเล่นดูจริงจังจัง
ไม่ได้จริงจัง
ตึงลุงไก่ยากกระจาย
โอ้โหลุง ลุงไม่ได้ลุงไม่ได้เล่นดูลุงไม่รู้หรอก
สภาพ
จ่าเล่น
เล่นอะไร
ตั้งแต่เมื่อวานจ่าไม่ได้กินไก่เลยเล่นคนเดียว
เอาเหรอ
เออ
ไม่ลุงก็เล่นอยู่แต่ว่าลุงอัดไปอัดคลิปไง
ตึงเกินตึงแบบตึงเวอร์อะ
ตึงจริงไม่ได้อันหนึ่งหนึ่งสี่ยังไม่ได้กินไก่เลยเนี่ย
เคยเล่นเองหรือเปล่า
เลยงงว่า
นี่ไง
ก็ไม่รู้
ก็
ได้กี่เมตรเนี่ย
เดินอยู่ในตึกเนี่ย
เนี่ยโดนแล้วเนี่ย
ชั้นสองโดด
โดนนัดหนึ่ง
โอ้โห รอดได้ไงวะน่ะ
เฮ้ยเอาเลยดีกว่าไหม เอาเลยไหมมันแค่คนเดียวเอง
เออเอาเลยก็ได้เนี่ยไปดิ
ต้องอ่ะไป
เดี๋ยวลุงแทงให้
อุ้ยโดนไปสองเม็ดโดนไปสองเม็ด
ตึกซ้ายยิงตึกซ้ายยิงไอ้ตึกขวายิงพูดผิด เฮ้ยข้างบนมีข้างบนมีพลอย
อ่ะ
ขึ้นเลยชั้นสองชั้นสอง
ระวังระเบิดนะ
ดักเนี่ยมันดักอยู่เนี่ย เฮ้ยยิงไม่ออกเฉย เฮ้ย
โอ้ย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 พุนพุนพุน
โอ้ เฮ้ยยิงไม่ออกเฉยอ่ะ ดีนะที่จ่ายิงอ่ะ
รวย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 
ไปตึกไหนตึกซ้ายนี่ใช่ไหม
เสียงมันยิงตรงถนนเลย
ไปตึกริมถนนเมื่อกี้เห็นตึกริมถนนสองคน
เฮ้ยมันวิ่งมันวิ่งไปบนบนนู้นแล้วข้างบนเนินอ่ะ
Watch out!
เออว่ะยิงได้แล้วเนี่ย
ว่าและได้ยินเสียง
เห็นไหมเห็นปะ
อยู่ไกลๆ
น็อก
บนตึกมีปะ ตึกใกล้เรา
ตรงเนี้ยน็อกต้นไม้ซ้ำได้นะเห็นขาโผล่ปะ
Watch out!
ซ้ำหัวไปนัดหนึ่ง
โอ้มองไม่เห็นเลยตะโขบไม่มี
ตายตายซ้ำละ
Two thousand years later.
รอเล่นด้วยได้ไหมครับลุง ผมเล่นกับจ่าครับเล่นกับจ่า เห็นพวกผมอ่ะ
รถรถรถ
มีรถขวา
ขวามือ
รถ
จอดยิงไหมเนี่ย
จอดข้างบนนี้ไหม
จอดเนินจอดเนินจอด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 โอ้ยเต็มเลย
เจอเจอเลยเนี่ยลุง
ขับมาว่ะ
โอ้ยโดนไปนิดนึง
อ้าวเขาจอดหลัง ขับไปแล้ว
บนเขามีบนเขามี
อยู่ไล่เนินรถถัง ระวังจอดนะ
บนเขามีหนึ่งคนนะเมื่อกี้นี้ได้ยินเสียงปืน
เฮ้ยเขาจอดว่ะ
อ้าวใครทิ้งคุณสีไว้ตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยเขาเขาฉีกขวาเนินขวาเอารถแอบแป๊บ
เฮ้ย เฮ้ยเราเราขึ้นเนินซ้ายยิงได้ไหมกดหัวเขาว่าอีสี
เออนั่นสิแต่เมื่อกี้มีคนอยู่บนเนินนี้นะหนึ่งคน
ขึ้นเนินซ้ายเนี่ย อ๋อเหรอ
เออ
เดี๋ยวลุงขับไปดูให้เลย
เอาตั้งไงเห็นแล้ว
อ่า
ตายเลยตายเลย
คุณตี้กันตีล่างสามสี่คนอ่ะ
นี่ที่ล่างขึ้นมาแล้ว หลังต้นไม้นี้
น็อกเหรอ
ไม่น็อกไม่น็อก
ไม่ไม่ไม่พอยิงตัวบนเขาตาย
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างเลย
นั่นไงมันโผล่หัวมาอยู่ลุง
อีกที่ไหน
โอ้ระเบิดโอ้
ยาน้ำไม่มีอยู่ มันมีหลายตัวนะ
มันชิดเนินหน้าแล้วเนี่ย
นี่นี่นี่ข้างล่างเนี้ยจ่าต้นเนี้ยต้นไม้เนี้ยโยนระเบิด โอ้โหมันโยนระเบิดมาก่อนปั๊ม
ไม่ลง
ต้นไหนนะ
ยาไม่เสร็จถอยถอยเลยต้นไม้ที่ลุง mark ไง
ระวังมันยัดมาอีก
เห็นต้นไม้ที่มุงที่ลุง mark ว่าเฮ้ยมันโยนมาพลอยพลอยพลอยระเบิด
มันมาอีกแล้วระเบิด
ระเบิดระเบิดระเบิด
เอออะไร
<laughs> จะตายแล้ว
แย่
เสื้อชมพูมา
ตัวทางนี้วิ่งมาเนี่ย
ไอ้คนนี้หลุดปะเนี่ย เหลือตัวไกลนะเนี่ย
จ่าเก็บ มาละ
เนี่ยวิ่งมาแล้ว
ลงแล้วพลอย เฮ้ยโดนโดนนั้นหนึ่งพลอย <laughs>
รวยแล้ว
เฮ้ยชื่อเหมือนกันเลยเว้ย
โอ้ขอบคุณมากเลยหน้าพวกเจ้า ที่ทำให้เราได้กลับมาหายใจได้อีกครั้งหนึ่ง
อืมเดี๋ยวไปบ้านนี้เลยก็ได้มั้งกลางวงเนี่ยขับพาไปเลย
ไม่เจอ airdrop เลยเนี่ย
พาไปเลย เอือกเอือกไม่นะเดี๋ยวรถระเบิด
โล ก
บ้ารถจะระเบิดได้ไง
โอ้ย นี่มันการกลับตัวขั้นเทพอะ
ดูเทคนิคด้วย ดูคนที่อยู่หลังพวงมาลัยด้วยว่าเป็นใคร
คนขาย
คนขาย
อะไรอะไรอะไร
เนี่ย
เก๊กปะเนี่ย
มีมีคนมีคนมีคนอยู่บนเขาขวามือนี่นี่นี่บนยอดนู่นเลย
ขวามือหรือซ้ายมือเนี่ยโอ้โห
เนี่ยฟ้านี่ไง
เนี่ยเข้าบ้านนี้ก็ได้เนี่ยเข้าบ้านนี้ลุงเข้าบ้านนี้
น่าวิ่งอยู่บนเขาไหนบ้างตัวเดียวโดดๆเลยนะลุง
ใคร mark อะไรกันแน่ว่าลุงงงไปหมดแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเดียวโดดๆเลยนะ
ลุงอย่าไปเชื่ออีหมอนมัน
เนี่ยตัวเดียวนะอยู่ข้างบนเนี่ย
คนเหลือตั้งยี่สิบคน หาบ้านอยู่ดีกว่า
จ้า
จ้าเอเลยเนี่ย
ลุงเชื่อไอ้หมอน
จ้าเอ
ลุงเชื่อไอ้หมอน เอาลุงลุงจะเชื่อใครดีวะเนี่ย
ได้อยาก
อ๋อซ้ำไม่โดน กลับไปซ้ำก่อน
ไม่ใช่ มันแค่น็อกเนี่ย
มันยิงกลับบ้านอ่ะ
ไม่ดิ
โอ้ยซ้ำไม่โดน
ลุงเก็บไปไงต้องเติมกระสุนยิงกับบ้านไหนอ่ะบ้านซ้ายเหรอ
บ้านนี้เหรอ
เนี่ยบักกี้มาคันหนึ่ง
ยังไงบักกี้ขับข้างหน้า
จอดบ้านแน่เลยวะ
ตามเลยนะเราได้เปรียบเราตามหลังเราได้เปรียบ
จอด
ยังไงยิงดิ
อีจอด
มันแรงรถมันแรงอ่ะ คอนเทนเนอร์
โดนลุมแล้ว
อีสี่นะ
ลุงยังไม่ได้ยิงอะไรเลยเอ้าลุงได้คิวหนึ่งมา
ยิงอย่างเจ็บ
โอ้ยเธอดูปืนฉันด้วยฉันใช้กอซ่า
จากไหนวะ แล้วมันมีคนยิงสไนเก็บเสียงมันในบ้านอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยมีคนอยู่นี่โอ้ยชัวร์เลยฉันใช้กอซ่า
แล้วมันมีคนยิงสไนเก็บเสียงมันในบ้านอ่ะ คนยิงสไนเก็บเสียงมันในบ้านอ่ะ เฮ้ยข้างบนบ้านนั้น
เฮ้ยมีคนอยู่นี่โอ้ยชัวร์เลย โอ
หมวกสามหมวกสาม้แตกบ้านนี้หมวกสามแตก
Watch out!
ช่วยด้วย หมอโอ้มันนอนหมอบอยู่ตรงนี้
ลุงก็บอกอยู่ว่าเมื่อกี้มันลงไปสองลุงนึกว่าเห็นยิงกันหมด
ฉันเห็นตั้งแต่วิ่งมาเก็บศพแล้ว ไม่
ใช่เหรอ
แล้ว
ว่าเห็นตั้งแต่เก็บศพแล้ว
เออ
โอ
ก็ดูมัน้ทำอะไรวะ
ลุงนึกว่าแบบว่ามันตายหมดแล้วเลยไม่ได้ไปดูไงว่าแต่ยิงตัวอื่น ยิงล้อทิ้งดีกว่า
โอ้โหหน้าต่างไอ้ประตูแตก
เฮ้ยสคาว่ะ
สคา
อืม ไม่เห็นตัวยิงสคาว่ะลุง
บ้านนี้นะส คา
Watch out!
สไน
สคาเป็นยอดเป็นยอดเอ้ยเป็นญาติกับสกาสคาเป็นยอดเป็นยอดเอ้ยเป็นญาติกับสกา
ไหนอะ เขายิงยังไงวะไม่เห็นตัวเลยเออ
ไม่เห็นตัวเลย
อ้าวทำไมยิงไม่ทะลุเนี่ย
ไหนแล้ววะ ไม่รู้เขาไปไหนละ ดูลุงที่ลุงวัดเพราะว่ามีหมวกสามไง
อุ้ยฉี่จะแตก
ยิงอีกแล้วมัน
Two thousand years later.
ยิงใครวะนะเฮ้ย
ไม่รู้มองไม่เห็นตัว
ยิงบนบ้านนั่นเหรอ ไม่เห็นเหมือนกัน
ที่มันอยู่หลังต้นไม้อะ
อยู่บนหลังคาหรือเปล่าวะ บนตึกไม่มีใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยมีรถมีรถ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยบ้านเนี่ยตรงเนี้ย
ดาเซียขับมาตรงนี้
Marked a location.
เอ ส แอล อาร์ เนี่ย
บาเกียขับมาหาเราว่ะเตรียมเตรียมเตรียมขับมาหาเราขับมาหาเรา
โอ้เต็มที่เลยเต็มที่เลย
โอเค จะตกจะตกตัวหนึ่งเจ็บเจ็บเจ็บ
จอด น็อกหนึ่ง
น็อกอีกน็อกอีก
เข้ามาแล้วตัวหนึ่งลุง
ยังยังยังอยู่ข้างนอก
ลุงนอกกำแพงดีกว่า
โดนโดนตัวนั้นหนึ่ง ก็โดนตี้ไก่ตี้บ้านยิงด้วย
มันโดนฝั่งนู้นยิงด้วยใช่ใช่ใช่
เนี่ยกระโดดแล้วน่ะ
อ้าว
โดนตี้บ้านยิงโกด
ไม่ไม่มี
<laughs> เฮ้ยโดนล้านเราโดนล้านว่ะ
ไม่มีที่หลบ เออ
โดนตี้หลายก็บอกเลยว่ะ
มีที่อยู่
เฮ้ยไม่เมื่อกี้ลุงโยนผิดลุงไปโยนแฟดเว้ย ไอ้บ้าเอ้ยจะโยนระเบิดอยู่ละ ไปโยนแฟดเฉย
เปล่าหัวแตก เอ้ยวงยังไม่มา
เฮ้ยข้างหลังมันโดนวงเนี่ย
ไม่มีใครเข้าวงเลย
วงอยู่กับเราอ่ะเฮ้ยเราซื้อวงว่ะ
เฮ้ยปีนหลังคา
อุ้ย สองคนเหรอเนี่ย เอ้าขับรถล่วงเฉย
เอ้ยเอ้ยลง
ไม่รู้
ตอนแรก
เอ้ยเดี๋ยวนะลุงยิงนิ่งๆไม่โดนเว้ยพอขับรถแค่นั้นล่วงเลย ไปชาร์จบ้านนู้นเฉยว่ะ <laughs> งงเลย ขึ้นรถปุ๊บตายปั๊บเลย
กลายเป็นโกโก้ครันช์
ไอ้บาลูนไม่ออกนะเนี่ย
อ้าวไอคนนี้ก็โดนวงเหมือนกันเนี่ยเตรียมตัวเลยเนี่ย
ก็โดนแล้วน่ะใช่
ตี้ไหนเนี่ย ตี้สี่เลยเหรอ
ลาก่อน
บ๊ายบายโป้
เนี่ยอยู่ตรง อยู่อยู่ตรงรถอยู่ตรงรถที่ระเบิด
แม่ขับรถมาแล้วบักกี้ ว้าวน็อก
ต่อตรงสโมกอ่ะ
เฮ้ยมีคนมาข้างหลัง
ไม่โดนเลยวะ
นี่ไงมาแล้วข้างหลัง
ยิงไปบอย ระเบิดอยู่
มาจากไหนเนี่ย
สโมกไงเห็นไหมกูสโมกอยู่ อ้าวโยนผิด
เอื้อ
อ้าว
เอาโดนระเบิด
ระเบิด
อ่าสุดยอดลุงโดนระเบิด
เฉย
ไม่
ลุง
คือคือโยนคิดว่าเขาอยู่หลังต้นไม้โยนลุงโยนไม่ถึงด้วย
โดนได้ไงวะดะ
ไม่เอ
อุ้ยโอ้โหสิบเจ็ดคิวอะครับ
ดับเบิลยูมัน จบกว่า
มาจากไหนเนี่ย
เอ ดับเบิลยู มันจบกว่าไง